สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาต่อที่ อี พี นี้กันเลยครับ มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับ น้ำหนักยากแล้วครับสำหรับโจฮันครับ เพราะต่อยไฟล่าสุดยังทำน้ำหนักรุ่นนี้ยากครับ เพราะโตไวน้ำหนักเลยขึ้นตามครับ เรื่องของน้ำหนักครับและเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายเองครับ นี่ก็เป็นส่วนหลักเลยครับสำหรับโจฮันกาซาลี่ครับเหมือนที่น้องได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ว่าอาจจะชกในรุ่นฟลายเวทนี่เองครับเพียงสองไฟครับและอาจจะคิดเรื่องของการปีนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือรุ่นของแบนตัมเวทครับก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปครับว่าน้องจะทำน้ำหนักในรุ่นนี้ได้อยู่เหมือนเดิมไหมครับ จริงๆก็อยากให้อยู่รุ่นนี้ไปก่อนครับท่านต่อมาครับบอกว่าขอไทยแก้มืออีกรอบครับถ้าไทยไม่ประมาทยังไงไม่ผ่านไทยเลยครับสำหรับวันนั้นครับ ท่านต่อมาครับโดนรถถังแน่ครับผ่านของแข็งให้เยอะๆกว่านี้ก่อนครับโจฮัน ท่านต่อมาครับอยากลองถึงเวลามันก็ต้องเจอกันครับเรื่องของการเจอกันครับโอแอดมินมองว่ายังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเดียวกันครับแล้วก็ถ้าฟอร์มการชกแบบนี้ครับเป็นที่เรียกร้องของแฟนมวยแน่นอนครับสำหรับคู่นี้นะครับ ท่านต่อมาครับถ้าเจอกันครับโดนรถถังน็อกครับสำหรับทางโจฮันกาซาลี่ครับ ท่านต่อมาครับนี่รถถังนะครับสำหรับคนอื่นที่ไม่รู้นะว่ามองยังไงครับแต่ถ้ารถถังผมกล้าพูดเลยนะครับว่าโจฮันกาซาลี่ยังไม่ถึงรถถังครับ ท่านต่อมาครับเอาจริงๆนะครับยังไม่ค่อยได้เห็นฝีมือเท่าไหร่ครับยืนยาวๆเป็นยังไงโดนหนักๆทนไหวไหมครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าใจเย็นๆครับน้องกาซาลี่ครับอย่าเพิ่งรีบชิงกับรถถังเลยครับบ่มเพาะกระดูกอีกสักสองปีตอนนั้นก็อายุสิบเก้ายังสามารถเป็นแชมป์โลกอายุที่น้อยที่สุดได้ไม่ต้องรีบครับสำหรับโจฮันครับสำหรับอายุของเจ้าโจฮันเองครับโอ้โหแอดมินเห็นแล้วครับโอ้โหตอนนั้นแอดมินน่าจะกำลังดีดลูกแก้วหรือไม่ก็โดดยางอยู่เลยครับโอ้โหทำได้ยังไงครับสำหรับเด็กน้อยคนนี้ครับถือว่ามีความอัศจรรย์จริงๆครับถือว่าน่าติดตามมากๆเลยครับถ้าเกิดว่าอายุน้อยสิบเจ็ดปีสมมติว่าสิบหก สิบเจ็ดปีได้ขึ้นชิงแชมป์แล้วได้แชมป์ไปครองโอ้โหแอดมินไม่อยากจะมองภาพเลยครับว่าสุดยอดขนาดไหนครับ ท่านต่อมาบอกว่ารถถังครับขาลงแล้วครับลองวัดกันดูครับ ท่านต่อมาบอกว่าใจเย็นก่อนครับฉันยังไม่ถึงครับเดี๋ยวเสียมวยชนะแต่มวยปานกลางมาครับ ท่านต่อมาบอกว่าไฟที่เจอกับไทยครับเกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับการเจอรถถังรถถังอึดถึกทนมากครับผมมองว่าไม่ผ่านครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าใจเย็นๆครับหนูๆค่อยๆไปทีละขั้นดีกว่าครับกลัวจะเสียมวยเจอเบอร์หนึ่งไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมานะครับสำหรับรถถังครับโอ้โหครับสำหรับแอดมินครับแค่นึกภาพสองคนนี้ครับถ้าได้ประจันหน้ากันบนผืนผ้าเวทีมวย ONE ลุมพินีนะครับหรือ ONE ใหญ่ Fight Night ก็ถือว่ามันแน่นอนครับ ลองนึกภาพนะครับโอ้โหสดบทเก๋าหรือเก๋าบทสดครับแต่อายุมันก็ห่างกันสักหน่อยครับแต่ทางด้านความแข็งแกร่งของทางด้านโจฮันนะครับแล้วก็พลังหมัดเองครับโอ้โหถือว่าไม่เป็นรองนะครับเหมือนที่แฟนมวยได้พูดวิพากษ์วิจารณ์กันครับว่าพลังหมัดของเจ้าหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยน่ากลัวจริงๆครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าลองดูครับแต่ผมว่ารถถังน็อกได้ครับถ้าชกตอนนี้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่ามาหานาบินก่อนครับในด่านที่ต้องเจอกับทางด้านนาบินถ้าเกิดว่าเจอกันจริงๆในอนาคตโอ้โหถือว่าเป็นไฟท์ที่น่าประทับใจจริงๆครับสำหรับสองคนนี้ครับท่านต่อมาครับบอกว่าคำว่ากระดูกมวยคนละเบอร์หมายถึงกระดูกจริงๆที่อยู่ในตัวเราว่ามันอ่อนกว่าเพราะอายุน้อยกว่าหรือหมายถึงประสบการณ์ครับและก็มีคุณพี่มาตอบนะครับโอในความคิดเห็นผมนะครับน่าจะหมายถึงประสบการณ์ของการชกมวยมามากกว่าครับท่านต่อมาครับถ้าเกิดว่าโจฮันกาซาลี่ครับชิงกับรถถังตามความคิดเห็นผมครับควรชิงตอนนี้แหละครับถ้าปล่อยให้นานคุมน้ำหนักไม่อยู่ต้องไปชิงแฮกเกอร์ตี้แล้วน้องกำลังโตเลยครับถ้าเกิดว่าทางด้านโจฮันกาซาลี่ครับโอ้โหณตอนนี้ครับถ้าเปลี่ยนเวทไปชกในรุ่นแบนตัมเวทครับก็ต้องแหงนหน้าขึ้นไปครับว่าทางด้านมวยไทยในรุ่นแบนตัมเวทครับทางด้านแฮกเกอร์ตี้ครับถือครองไว้อยู่ครับก็ถือว่าเป็นอีกงานช้างหนึ่งเลยนะครับสำหรับการปีนเวทขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับท่านต่อมาครับบอกว่าใจเย็นๆครับมีเวลาอีกยาวนานครับถ้าจะเจอกันตอนนี้ยากและอีกสักพักเด็กสิบหกมันก็โตอีกไหลไปเวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ยังไงก็ยากที่จะได้เจอกับรถถังครับ ท่านต่อมาครับความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับถ้าโจฮันอยากจะเป็นแชมป์อย่าเพิ่งไปชิงแชมป์ครับเพราะกระดูกยังอ่อนมากไปครับเจออย่างรถถังทีกระดูกแข็งโป๊กถึงชนะเด็กจะเสียมวยไปเลยนะครับรออีกสักสองปีเด็กคนนี้มีของครับ เอฟ ซี โจฮันครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าเอ็ดการ์ทาบาเรสครับเคยเจอทั้งสองคนเขาบอกว่าหมัดโจฮันหนักกว่าครับและก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบนะครับไม่หนักก็ว่าบ้าแล้วครับน้ำหนักเกินดูตัวก็รู้วันนั้นต่อยกับทาบาเรสใหญ่กว่าชัดเจนเลยครับท่านต่อมาครับบอกว่าอีกสองปีพอจะสู้ได้ครับแต่ตอนนี้รับกระดูกให้แข็งก่อนครับยังห่างชั้นรถถังอีกเยอะครับโจฮันท่านต่อมาครับผมว่าด้วยครับนี่แหละครับคือคู่มวยที่ผมอยากดูที่สุดแหละครับตอนนี้ครับก็ถือว่าหลังจากมีการเปรียบเทียบไปนะครับจากเอ็ดการ์ทาบาเรสครับที่ออกมาบอกว่าหมัดของทางด้านโจฮันกาซาลี่ครับหนักกว่ารถถังครับก็ถือว่าเป็นประเด็นขึ้นมาเลยครับว่าจริงๆหรือเปล่าครับที่หมัดของเด็กหนุ่มน้อยคนนี้ครับจะหนักกว่ารถถังครับหลังจากนั้นเองครับก็ถือว่าให้ความสนใจเกี่ยวกับมวยคู่นี้ครับทางด้านโจฮันกาซาลี่ครับถ้าเกิดว่าได้ชิงแชมป์กับทางด้านรถถังจริงๆครับคู่นี้ก็เป็นคู่หนึ่งครับที่น่าจับตามองว่าเจ้าหนุ่มน้อยโจฮันกาซาลี่คนนี้ครับจะมีของจริงๆไหมครับก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับประเด็นที่ทางด้านโจฮันกาซาลี่ครับกับทางด้านรถถังถ้าได้เจอกันครับ ก็ถือว่าสุดยอดทุกคอมเมนต์ครับ วันนี้แอดมินหมดเวลาเวลาหมดเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ